เลี้ยวทางไหนครับ อ๋อ แอน โอ้ทางไหม เย็นนะท่าน เบาๆท่านเบาๆ โอ้เบาๆท่านเบาๆ เบาๆ <laughs> โจทย์วันนี้ครับ ครั้งแรกครับผม ขึ้นเจ้ายักษ์ใหญ่ครับผม ยี่สิบสามตันนะครับนี่เฉพาะตัวรถนะครับไม่รวมของเหลวนะครับรุ่นนี้ Cat สามสองสามนะครับ อ๋อโถพี่น้อง ช่วงล่างเฟรม พอๆกันกับซานี่ครับผมเท่าๆกันเลยครับนี่ ล้นออกมาเท่ากันนะครับ น้ำหนักมากกว่า ประมาณ หนึ่งตันครับผมตันครึ่งนะครับประมาณตันครึ่งนะครับ นี่ครับดูครับ แหมนี่พี่น้อง <laughs> โอ้โหดโพ่บกโม่บกแตงแล้ว เอาถือว่า ผ่านรุ่นนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วครับรถเนี่ย ในในเวทที่รถที่ขนทำงานกันอยู่นะครับขึ้นรุ่นนี้ได้ก็เป็นรุ่นที่สุดๆแล้วครับ เลี้ยวทางไหนครับ อ๋อ แอน <laughs> ไปแห้งข้างหลายแล้วท่านเด้อ เขาตกนี่ยากเลยเฮา ออกทาง ซ้ายมากไปหน่อยครับ ใจเย็นนะท่าน โอ้ เบาๆท่านเบาๆ โอ้เบาๆท่านเบาๆ เบาๆ หลุมที่อันจะเกิดให้เกิดอาการโยก ก็ได้แก่หลุมที่มันเอียงๆครับ มีหลุมสลับไขว้กันนะครับ เวลาลดลงปุ๊บข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งลง โยกนะครับจูกากงือกงาก ใจเย็นนะท่าน อย่าพาไปหม่องเป็นตะโลมเด้อ โอ้ยนี่ไหม อย่าพาไปในที่ที่มันเป็นตะโลมเด้อ ท่านเฒ่าแก่เอ้ย เจ้าของรถเป็นคนนำทางนะครับ โอ้ขึ้นหม้อครับ ครับผม
ครับสัญญาไม่ใช่แล้วขั้นไหนล่ะ
โอ้ย บักสามสองสามแล้วเนี่ย บักยักษ์ใหญ่แล้ว
สามสองสาม
เออ
โอ้ นั่นแหละขั้นรถเจ้าไปตะออกไม่เห็นงานตัวนี้
โอ้โห มันใหญ่โพด
เอามันก็ยี่สิบสามตันสมันสองหนึ่งหาได้ล่ะนี่
เอ้ย
รถมันยี่สิบกว่าตันคือสองหนึ่งห้านั่นล่ะ
ยี่ ยี่สิบสามตันมันเหรอตัวนี้
ฮะ
ยี่สิบสามตันวะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
นี่แหละตัวไปแต่ออกแต่ละว่าเราไปเฮ็ดอยู่หนองโสมันบ่มัน มันได้ราคาดีกว่าอยู่ของเสียนินนะได้สิบสี่บาทแต่ว่ามันบ่เหลือหลายคืออยู่พี่ว่าซั่น
เออ
ถามเราเบิ่งแล้วว่าทางนั้นมันเป็นทรายมันน่ะเฮ็ดยากกว่าทางบ้านเฮาว่าซั่น
มื้ออื่นตอน
ก็พอดีตัวอยู่ถ่ายคลิปพร้อมตัวเนาะสามสองสามยังบ่เคยมีผู้ใดถ่ายเนาะนำบ้านเฮา
ค่ำๆสิได้ย้าย อืม ถ้าเบิ่งในคลิปโลด
อืมมันก็ส่ำกันกับสามสองศูนย์นั่นล่ะ
<laughs> อืดโถ่
คือคือ เขาสิมาเอาแมคโครมื้อใดครับสิได้จัดคิวรถไว้ถูก
เต็ม โอ้ ยังบ่ทันได้มื้อเลย นัดมาแต่ว่าอาทิตย์หน้าว่าซั่น เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวใกล้มาใกล้สิได้เดี๋ยวสิบอกดอกครับ
ให้
ครับครับเอาซะนั้นครับเสี่ยผมถ่ายคลิปอยู่
โอ้ ครับครับ
โอ้โห หมุนไปตะพื้ตะพื้วะ เอาเฒ่าแก่เพิ่นพาไปเด้อครับพุ่นรถเฒ่าแก่เพิ่นนำหน้าอยู่พุ่นครับ เฒ่าแก่เพิ่นพาไปก็ไปอย่างเดียวเด้อครับ ผู้พาไปนี่ แสดงว่าเฒ่าแก่ คนที่พาไปเขาคงพิจารณาแล้วนะครับ เสี่ยสราวุธ แนะนำให้ผมออกรุ่นนี้ครับ <laughs> โอ้ ใหญ่กว่าครับแพงกว่า ก็คือมันดีไหมมันดีครับผมมันดีดีมากนะครับ แต่ว่าเราเนี่ย มันไม่มี ทุนพอนะครับงานการก็ ไม่เยอะนะครับมันก็อย่างที่ว่าแหละครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เราจองมันก็น้ำหนักแค่ยี่สิบตันนะครับมันก็ ปุงกี ศูนย์จุดสาม คิว ไอ้ เก้าจุดสาม คิวนะครับไอ้ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ ผมก็คิวหนึ่งเหมือนกันครับก็ไม่เกินกันเยอะ โอ้โห เดี๋ยวรอบหลังถ้าได้มาย้ายอีกต้องไปสูบลมใหม่นะครับเนี่ย ต้องไปสูบลมเอาให้ ให้แข็งกว่านี้ครับ แน่สารวัตรมา ไงทวนพวนไปเถอะ ถึงไปป๋า หมุดก่อไผ่วะฮะ หมุดก่อไผ่ แม่งเนี่ย เต็มพีรีเลย ก่อไผ่ รถเพิ่นดอกครับว่ามันรถเฮาดอกวะ ขอทางด้วยนะครับ รถบรรทุกหนักครับ เสาเพิ่นเด้อท่านเสาเพิ่นเด้อ บ่พ้นติวัด ถอยไปก่อน โค้งว่าพี่ไหม เฮ้ย ไปหลายเด้อ เลย มามา โอ้ โค้งแคบ โอ้ โอ้โหคอยไปได้ทันเด้อ คอยไปได้ทันเด้อ โอ้ทางไหม เบิ่งเนี่ย อู้อู้ ถึงแล้วครับ
ผู้ใดมาไปเลขธนาคาร
ปาด ทางไหม ฮะ
เดี๋ยวเอาเบอร์เนี่ยเสียผมโอนให้
ครับผม
น้องชายผมโอนให้เพราะรถคันนึงอยู่อำเภอผือ
อ่าโอเคครับ ไม่เป็นไร
คันมีการมีงานบอกนะเสียนะ
ครับผม
รถอ่ะผมมีสองคัน
อ๋อ
คันนึงอ่ะสาม
รุ่น รุ่นเดียวกันเบิดได้บ่
ฮะ
รุ่นเดียวกันนี่บ่
เพราะว่าคันนั้นสามจุดสองครับ
สามศูนย์สอง
บอกลำ
กระบอกดำ
เดี๋ยวมาได้นะครับปีละมาห้ามนี่กับเบมงเก่า
อ๋อ
มีมีสองบ่อครับ
ครับผม คันนี้เครื่องหกสูบหรือเครื่องสี่สูบครับนี่รุ่นเนี่ย
ที่สูบครับ
สี่สูบเตะ
ครับ
อ๋อ
เขามาเร็ว
เอารุ่นนี้ผมมาเครื่องหกสูบไหม
ที่
เครื่องสี่สูบแล้วดิ
เยี่ยอยู่บ้านเนี่ย
ย่างหลวงครับ
โอ้ยางหลวงเนี่ย
ครับผม
โอ้เรื่องน่าจะไปหา
เฮ็ดตำบลนี่บ่ครับผม
ครับตำบลนี่แหละครับ
เสี่ย อยู่ตำบลนี่เลย
คันมือบอกเก่งแท้ว่ากขาดทุน
ฮะ
ขับรถอ่ะเรื่องของอ่ะ มันมันอยู่กับคนอ่านงาน
<laughs> เออ
ที่สองบ้าน เดี๋ยวพ่อละหกเจ็ดพัน
อืม
ไม่เป็นไร
โอ้ จวดเลย จักชั่วโมงแล้วครับเนี่ย
โอ้ยังไม่ได้เบิ่งเห็นเขาจะไปชั่วโมง
ฮะ
หลายชั่วโมงแล้วล่ะ
อืม ไหนหมองโจ๊กอยู่ไสครับเนี่ย
เนี่ยข้างหน้านะครับมุ่งผมอยากให้เสียเข้าไปมันกลับรถยาก
โอ้ ขับรถยาก อืม